สวัสดีค่ะ เด็กๆนักเรียนชั้นป .หนึ่ง ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาเรียนวิชาสังคมศึกษากับครูสายรุ้งนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นั่นก็คือ สินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ มาเรามาเริ่มเรียนกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นนะคะ ครูก็มีคำถามจะถามนักเรียนว่าสิ่งของที่นักเรียนใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ลองมองดูรอบๆตัวเราสิคะมีอะไรบ้างอ่ายกตัวอย่างของครูที่ใกล้มือที่สุดนั่นก็คือโทรศัพท์มือถืออ่านะคะ ครูสายรุ้งก็จะใช้ในชีวิตประจำวันใช้ทุกวันนะคะ ใช้ทุกวันอ่าเด็กๆทุกคนก็ใช้ทุกวันเหมือนกันช่วงนี้ เพราะว่าเราต้องเรียนออนไลน์ใช่ไหมคะอ้าวมีอะไรอีกลองมองหารอบๆตัวสิคะ อ่า ที่ติดตัวเราเลยก็คืออ่าที่ครูกำลังสวมใส่อยู่นี้นั่นก็คือเสื้อใช่ไหมคะอ่าเสื้อผ้านั่นเองก็มี อ่าความจำเป็นในชีวิตประจำวันเหมือนกันนะคะอ้าวต่อไป ครูถามนักเรียนว่าสิ่งของที่นักเรียนใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยมีประโยชน์หรือไม่อย่างไรอ่านะคะมีประโยชน์ไหม มือถือที่ครูได้พูดถึงไปเมื่อกี้มีประโยชน์ไหมคะ แน่นอนว่าต้องมีประโยชน์นะคะใช้ในการติดต่อสื่อสารนะคะใช้ในการเรียนการสอนได้นี่นะคะประโยชน์ของมันมีเยอะแยะมากมายเลยใช้ค้นหาข้อมูลที่เราอยากจะรู้ได้อ่าเสื้อผ้าก็มีประโยชน์ คือใช้ปกปิดร่างกายนะคะไม่ให้เราแต่งไม่ให้เราโป๊นั่นเองอ้าวมีอะไรอีกคะ ใครได้คำตอบอย่างอื่นบ้าง อ้าวเด็กๆบางคนบอกว่าน้ำดื่มใช่ไหมคะอ้าวน้ำดื่มมีความจำเป็นต่อชีวิตคนเรามากคนเราถ้าไม่ได้ดื่มน้ำในระยะเวลาหนึ่งเราก็จะ ตายนั่นเองนะคะอ่าต่อไป อ้าว เรามาดูนะคะประสบการณ์ซื้อสิ่งของในชุมชนของนักเรียนเวลาเด็กๆไปที่ร้านขายของหรือไปที่ตลาดเราก็จะเห็นมีสินค้าเยอะแยะมากมายเลยนะคะวางขายอยู่เด็กๆเนี่ยมักจะไปซื้ออะไรบ้างอ่ามักจะไปซื้ออะไรบ้างดูจากรูปที่ครูสายรุ้งเอาให้มานี้นะคะอย่างแรกก็มีพวกขนมนมเนยเยอะแยะมากมายเลยมีไข่ มีสมุดดินสอนี่อุปกรณ์กีฬานะคะแล้วก็ของใช้ในครัวเรือนต่างๆอ่านะคะเด็กๆมักจะไปซื้ออะไร แน่นอนว่าครูต้องรู้ว่าเด็กต้องไปซื้อขนมแน่ๆเลยอ่าใช่ไหมคะวัยเราเนี่ยเป็น อ่าช่วงวัยที่เห็นขนมไม่ได้เลยนะคะ มักจะหยิบจับซื้อของกันอ่าต่อไปค่ะ เรามาดูนะคะ กิจกรรมที่คุณครูจะให้เด็กๆทำในวันนี้นั่นก็คือ หากนักเรียนได้ไปร้านค้าในชุมชน หรือไปห้างสรรพสินค้าเนี่ย นักเรียนจะซื้อของอะไรนะคะ แล้วบอกเหตุผลครูด้วยว่าทำไมถึงซื้อของชิ้นนั้น อ้าว ยกตัวอย่างเช่น ครูสายรุ้งบอกว่า ครูสายรุ้งไปซื้อข้าวสาร อ้าว ซื้อข้าวสาร ซื้อมาเหตุผลของครูเพราะอะไรถึงซื้อมา เพื่อเอามาไว้รับประทานในชีวิตประจำวันนั่นเองนะคะ อ่า เด็กๆมีคำตอบอยู่ในใจกันแล้วทุกคนแน่เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ บอกคำตอบครูด้วยนะคะ อ่า ต่อไปค่ะ นี่เรามาดูความหมายของคำว่าสินค้ากัน อ่ะ ครูมักจะพูดคำว่าสินค้า สินค้าอยู่บ่อยๆนะคะ ความหมายของคำว่าสินค้านั่นก็คือนะคะ เป็นสิ่งของที่เราเนี่ยใช้ซื้อขายกัน เช่น ดินสอสมุดยางลบ นี่ขนม ตุ๊กตารองเท้า นี่นะคะ ผลไม้อาหารต่างๆ พวกนี้ล้วนเป็นสินค้าทั้งสิ้นนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ ตัวอย่างที่คุณครูนำมาให้ในวันนี้ โอ้โห ใช้ในชีวิตประจำวันทั้งนั้นเลยค่ะ มีอะไรบ้างเอ่ย อุปกรณ์กีฬา นี่นะคะ ดินสอ ยางลบ สมุด นี่เห็นไหมคะ จักรยาน นาฬิกา เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ อ่า นะคะ เรามักจะได้ใช้เป็นประจำทุกวันอยู่แล้วนะคะ อ้าว มากไปกว่านั้นมีอะไรอีกบ้างนะ ต่อไป อ้าว อาหารนั่นเองนะคะ โอ้โห มาดูในหมวดอาหารมีอะไรบ้าง มีทั้งผลไม้นะคะ น้ำดื่ม นี่ขนมหวาน ผัก นี่ แล้วก็อาหารที่เขาขายกันแบบสำเร็จรูปที่เราไม่ต้องเอามาทำเองเลย นี่ มีร้านค้าบคอยบริการให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ อ้าว ต่อไป เรามาดูกันบ้างว่าสินค้าเนี่ยเขาแบ่งได้สองประเภทนะคะ แบ่งได้สองประเภทใหญ่ๆ คือ หนึ่ง สินค้าที่ได้มาโดยใช้เงินซื้อ และ สอง สินค้าที่ได้มาโดยไม่ใช้เงินซื้อ อ่า นะคะ ใช้เงินซื้อและไม่ใช้เงินซื้อ อ้าว มันต่างกันยังไงนะคะ เรามาดูอย่างแรกกันเลยดีกว่านะคะ สินค้าที่ไม่ใช้เงินซื้อนั่นหมายความว่ายังไง อ่า ดูจากรูปเนี่ยน่าจะเดาออกว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ได้ของขวัญแน่ๆเลยนะคะ อ้าว เรามาดูความหมายกันสิ สินค้าที่ได้มาโดยไม่ใช้เงินซื้อนะคะ ก็คือสินค้าที่ผู้อื่นให้เรามานั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น แม่ให้ของขวัญวันเกิด พี่ให้ขนมน้อง เพื่อนบ้านนำผลไม้ที่ปลูกไว้เองมาให้เราบ้างอ่ะครูสายรุ้งแจกขนมเด็กๆ นี่ เด็กๆเอาดอกไม้มาให้ครูสายรุ้ง นี่ยกตัวอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ได้เสียเงินเลยนะคะ ไม่ใช้เงินซื้อเลยนะคะ อ้าว ต่อไปมาดูประเภทที่สอง สิ่งของที่ได้มาโดยใช้เงินซื้อ อ้าว ใช้เงินซื้อก็คือแน่นอนว่าเราต้องมีเงินใช่ไหมคะ ต้องมีเงินเป็นสื่อกลาง อ้าว เวลาเราอยากจะได้อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย อ่า เราก็จะนำเงินนะคะ นำเงินเนี่ย ไป ให้กับแม่ค้า แล้วเราก็รับสินค้ามา อ่า อันนี้เป็นการแลกเปลี่ยนนะคะ โดยการใช้เงินนั่นเอง อ่า ยกตัวอย่างเช่นอะไรบ้าง ซื้ออาหารใช่ไหมคะ ซื้อน้ำดื่ม นี่ ซื้อเสื้อผ้า เห็นไหมคะ ต้องใช้เงินทั้งนั้นเลย อ่า มา เรามาลองมาเล่นเกมกันหน่อยนะคะ ช่วยกันตอบคำถามหน่อยค่ะ คำถามของครู คนเนี้ย เดินไปที่ตลาด นะคะ ผู้หญิงคนนี้เดินไปที่ตลาด ไปเจอร้านผลไม้ แล้วก็ ซื้อผลไม้ที่ตลาด อ้าว เด็กๆสังเกตง่ายๆเลยคำว่าซื้อ คำว่าซื้อจำเป็นต้องใช้เงินหรือไม่ใช้เงินคะ ถูกต้องค่ะ คำว่าซื้อจำเป็นต้องใช้เงินนะคะ ผู้หญิงคนนี้ไปซื้อผลไม้ที่ตลาด ก็ต้องเอาเงินให้พ่อค้าแล้วถึงจะได้ผลไม้กลับมานะคะ มาดูข้อต่อไปค่ะ อ้าว ข้อต่อมา อ้าว เพื่อนแบ่งขนมให้ เพื่อนแบ่งขนมให้นะคะ ข้อนี้มีคำว่าซื้อไหมคะ ข้อนี้มีคำว่าซื้อไหม ไม่มีนะคะ มีคำว่าแบ่ง อ้าว คำว่าแบ่งเป็นการนะคะ เป็นการให้โดยไม่หวังผลตอบแทน อ้าว แสดงว่าเพื่อนแบ่งขนมให้เรา เราได้กินขนม ฟรีๆจากเพื่อนใช่ไหมคะ ไม่ต้องเสียเงินเลยนั่นเองนะคะ อ้าว มาดูซิครูมีคำถามให้อีกเยอะเลยค่ะ มาดูข้อที่หนึ่ง เพื่อนบ้านนำผักที่ปลูกไว้มาให้ มีคำว่าซื้อไหมคะ ไม่มี เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่ง ไม่เสียตังค์นะคะ ไม่ต้องใช้เงินซื้อ อ่า ข้อที่สอง นักเรียนใช้เงินซื้อขนมและน้ำอ่ามีคำอะไรคะ มีคำว่าอะไร มีคำว่าซื้ออ่าเพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องเสียเงินนะคะ ต่อไปมาดูข้อที่สามค่ะ แม่ซื้อนาฬิกาที่ห้างสรรพสินค้า เอาอีกแล้ว เจอคำอะไรคะ คำว่าซื้อ แน่นอนว่าก่อนที่แม่จะได้นาฬิกามา ก็ต้องจ่ายเงินนะคะ ต่อไปข้อสี่ค่ะ เพื่อนแบ่งขนมให้ โอ้ เหมือนเมื่อกี้เลย เจอคำว่าแบ่ง คำว่าแบ่งจะต้องเสียเงินไหมคะ ไม่เสียนะคะ ไม่เสียเงิน ต่อไปข้อที่ห้าค่ะ พ่อให้ของขวัญในวันเกิด อ้าว มีคำว่าซื้ออยู่ในนี้ไหม ไม่มีเลยนะคะ พ่อให้ของขวัญก็คือให้โดยความรักนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อหก นักเรียนซื้ออาหารให้แมว เอ้ยเจอคำว่าอะไรคะ เจอคำว่าซื้อนะคะ นักเรียนซื้ออาหารให้แมว เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้ต้องเสียเงินนั่นเอง อ้าวนะคะ ต่อไป ครูมีชิ้นงานให้เด็กๆหนึ่งชิ้นนะคะหนึ่งชิ้น ตอนนี้ให้เด็กๆเปิดไปที่ใบงานใบนี้ค่ะ ที่คุณครูได้เตรียมไว้ให้นะคะ ใบงานนี้คำชี้แจงเขาบอกว่าให้นักเรียนวาดภาพและระบายสีสินค้าที่มีประโยชน์มาคนละหนึ่งภาพ พร้อมบอกชื่อสินค้านะคะ ที่นักเรียนวาดอ้าวสมมุติครูวาดรูปเสื้อผ้านะคะ ครูก็วาดลงไปเลย วาดรูปเสื้อผ้าแล้วก็เขียนบรรยายลงไว้ในกรอบสี่เหลี่ยมข้างล่างเล็กๆนี้นะคะ เขียนว่าเสื้อผ้านี่นะคะ ซึ่งมีประโยชน์ในชีวิตประจำวันเรานะคะอ่าต่อไปค่ะ เรามาสรุปร่วมกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ในเรื่องของสินค้าอ้าวสินค้าคืออะไรนะ สินค้าคืออะไร คือสิ่งที่ซื้อขายหรือแลกเปลี่ยนกันนะคะต้องเป็นสิ่งที่มองเห็นได้ด้วย แล้วก็จับต้องและก็สัมผัสได้ด้วยนะคะถัดมาค่ะ แล้วสินค้าแบ่งออกเป็นกี่ประเภท ใครจำได้บ้าง แบ่งออกเป็นกี่ประเภท แบ่งออกได้เป็นสองประเภทนะคะ นั่นก็คือสินค้าที่ไม่ใช้เงินซื้อและสินค้าที่ใช้เงินซื้อนั่นเองนะคะ เอาละค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็ได้เรียนเรื่องสินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวันกันไปแล้วนะคะ เด็กๆมีความรู้ความเข้าใจเพิ่มขึ้นเยอะมากแน่ๆนะคะ แล้วอย่าลืม ทำใบงานแล้วนำมาส่งครูด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ข้อมูลที่คุณครูได้มานะคะ ก็ต้องขอบคุณนะคะ จาก ดี แอล ที วี อ้าว ทำให้ครูมีสื่อการเรียนการสอนดีๆ นำมาสอนเด็กๆทุกคนเลยนะคะ แล้วนะคะ เจอกับครูได้ใหม่ในชั่วโมงถัดไปนะคะ เราจะมาเรียนเรื่องอะไรนะคะ รอลุ้นในชั่วโมงถัดไป วันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย